ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมจากพรรคประชาธิปัตย์ก็เชื่อว่าการปราศัยด้วยอากัปกิริยาที่ไม่เหมาะสมบนเวทีที่สวนลุมพินีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจะไม่กระทบต่อคะแนนเสียงค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์กล่าวระหว่างการหาเสียงที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่งมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เดินทางมาช่วยหาเสียงด้วยว่าการปราศัยบนเวทีสวนลุมพินีเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งมีอากัปกิริยาและถ้อยคำไม่เหมาะสมและขณะนี้ได้เผยแพร่ผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวางแล้วนั้นจะไม่กระทบต่อคะแนนเสียงเพราะในโลกของโซเชียลมีเดียมีความหลากหลายมีทั้งคนชอบและไม่ชอบถือเป็นเรื่องธรรมดา
มันจะมีผลไหมคะ
ไม่ อย่าบอกว่ากระแสโซเชียล มีเดียนะครับมันยังคือโซเชียลมีเดียมันก็มีความหลากหลายครับมีคนไม่ชอบผมก็มีชอบผมก็มีอย่ามามันไม่ได้
แสดงว่ามันไม่น่าจะมีผลกับคะแนนใช่ไหมขึ้นอยู่กับ
ผมก็สุดแล้วแต่ครับ
ความชอบไม่ชอบส่วนตัวใช่ไหมคะ
สุดแล้วแต่ครับก็สุดแล้วแต่ผมไม่ได้ ไม่ชอบโซเชียลมีเดียนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าโซเชียลมีเดียมันก็มีทั้งคนที่ชอบเราไม่ชอบเรารักเราเกลียดเรามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ส่วนจะมาเอาจะถือว่าเป็นเรื่องความจริงทั้งหมดมันก็ไม่ได้เพราะว่าการพูดสิ่งไม่ดีเกี่ยวกับผู้สมัครคนอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ ผมอยากแล้วให้เราก้าวข้ามจากจุดนี้ครับไม่เห็นว่าเราต้องย่ำอยู่กับตรงนี้ครับ
แล้ว feedback ณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่องอะไรครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มี ก็ไม่มีอะไรนะครับ
มันเป็นเรื่องของคนชอบไม่ชอบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรนะครับ
คนที่ชอบเขาคนที่ชอบลักษณะแบบนี้หรือชอบหรือเป็นแฟนคลับเชียร์
ผม ไม่ทราบก็แล้วแต่ต้องไปถามเขาครับทำไมตั้งคำถามเขาไม่ควรจะตั้งคำถามผมครับในเรื่องนี้นะครับ
นอกจากนี้ในหน้าเว็บเพจของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ยังมีการนำเสนอแนวทางการสร้างกรุงเทพมหานครด้วยการผลักดัน 6 นโยบายหลักบวก 10 มาตรการเร่งด่วนเพื่อจะพัฒนาปรับปรุงและแก้ไขปัญหาต่างๆให้กรุงเทพเป็นมหานครของทุกคนอย่างเท่าเทียมโดยระบุว่านโยบายเหล่านั้นได้มาจากการทำงานในสมัยที่ผ่านมาซึ่งรวมถึงการติดตั้งกล้อง CCTV เพิ่มด้วย